สวัสดีครับ นี่ร้านโฟล์คมิวสิคนะครับ ก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น Morris ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะครับ Made in Japan โรงงาน IIDA นะครับ ยุค หนึ่งเก้าเจ็ดห้า สภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็ลงสาย ziko เบอร์ สิบเอ็ด ครับ ทัชชิ่งประมาณ สองจุดสี่ สองจุดสาม สองจุดสี่ ประมาณนี้ครับ ก็ เสียงก็ถือว่าดีมากนะครับ สภาพก็สวยงามเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็น all laminate นะครับ ไม้หน้าเป็น spruce back side เป็น rosewood ครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ สวยงาม fret ก็แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตำหนิ รอยหนักไม่มีเลยนะครับ มีแค่รอยเลกเกอร์ครูด ตรงนี้ครับนิดเดียว นิดเดียว ถ่ายรูปก็มองแทบไม่เห็น ครับ สวยงามมาก จอยแน่น ครับ คอนี่ก็ รอยนี่แทบไม่มีนะครับ ถ้าถ่ายรูปลงแล้วเนี่ย คือตัวจริงจะสวยกว่าในรูปนะ แสงค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมาก สวยมาก ครับ บิดก็เป็นบิดเดิมนะครับ ทุกอย่างเป็นของเดิมหมดนะครับ ครับ เสียงก็ถือว่าดีครับ ครับ เบสก็ถือว่าตัวนี้เบสมาดีนะครับ แล้วก็เสียงกังวาน sustain ยาว ฟัง sustain สายหกครับ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับเมื่อกี้สายสองนิ้วเผลอไปโดนนะ เสียงมันยังไปไม่สุดนะครับ นิ้วไปโดนครับ ครับ ก็เสียงเกาเสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวฟัง G คอร์ดนะครับในคีย์สี่ ครับ เสียงก็ถือว่าดีดีมากนะครับ ก็ตัวนี้ก็ หกพันห้าร้อย นะครับ รวมส่ง ก็จะมีกระเป๋านะครับ กระเป๋า ผ้าร่มครับหนึ่งใบปิ๊กนะครับ แล้วก็ ผ้าเช็ดทำความสะอาดกีตาร์นะครับ ก็รวมส่งนะครับ หกพันห้าร้อย ก็ สภาพนี้ถือว่าไม่แพงครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ